สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายได้ปลาซิวมาเนาะค่ะ ยายก็ว่าสิหมกหม้อ แม่ค้าเพิ่นเอามาขายเนาะค่ะ เพิ่นก็แช่ฟรีซมานั่นล่ะค่ะเพราะเป็นปลาซิวน้ำจืดเนาะค่ะ ยายก็สิหมกหม้อ นี่ค่ะ เครื่องก็มี ตะไคร้ หอมแดงแล้วก็พริกเนาะค่ะ ใส่พร้อมกันไปเลยเนาะค่ะเพราะว่า ปลาซิวนี่เพิ่นสุกเร็วค่ะ ยายก็สิปรุงเครื่องค่ะ ยายสิเหยาะผงนัวไปหน่อยหนึ่งปลาเพิ่นบ่สดเนาะค่ะ น้ำปลาร้าไปหน่อยหนึ่งค่ะ น้ำปลาไปหน่อยค่ะ นี่ค่ะน้ำล้างครกที่ยายตำเครื่องนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไป โขลกพริกโขลก ตะไคร้ค่ะ หอมแดงเนาะค่ะ ยายสิ เปิดไฟค่ะ ปิดฝาเนาะ ปิดฝาให้เพิ่นเดือด นี่ค่ะ ยายก็สิใส่ใบแมงลัก กับต้นหอมค่ะ ล้างหลายน้ำแน่เนาะค่ะ สิซ้ำแน่จักหน่อย <laughs> แม่ค้าเพิ่นเอามาขายค่ะ ปลาซิวปลาซิวบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ เพิ่นก็ อัดน้ำแข็งมา ยายก็มาล้างน้ำเกลือ สองครั้งเนาะค่ะ แล้วก็ ล้างน้ำซาวข้าวอีกสองครั้ง ตัวเพิ่นก็แห้งน้อยอยู่แล้วเนาะค่ะ ก็แห้งน้อยไปใหญ่เลย <laughs> ปิดฝาไว้เนาะค่ะรอเพิ่นเดือด ยายก็จั่งสิเอาหอมลง <coughs> ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เตายายมัน อินฟราเรดมันบ่มีแสง รอจักพัก เดือดจัก สองนาทีก็ได้ละค่ะเพราะว่าปลาซิวนี่เพิ่นสุกง่าย บ่แม่นปลาซิวอ่าวค่ะปลาซิวน้อยนี่ หม้อยายก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ กระทะนี่แหละค่ะ <laughs> ทำใส่กระทะเนาะค่ะ ยายสิ สอนลงเนาะค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะแป๊บเดียว นี่ค่ะ ตัวน้อยๆแล้วค่ะแต่ว่า แคลเซียมสูงเนาะค่ะ เดี๋ยว ยายสิเอาผักลงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ใบแมงลักกับต้นหอมใส่หลายแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ยุบลง ค่ะยายสิซิม แต่อย่าเค็มเด้อ ยายย่านเค็มอย่างเดียวเพราะยายกินจืดเนาะค่ะ คันกินเค็มแน่สิ เจ็บคอโลดค่ะ อืมพอดี พอดี ค่ะ กะผักลงเนาะค่ะ เรียบร้อย ใส่พริกเม็ดลงไปนำเนาะค่ะ ถ้าหลานอยากนำ หมกหม้อปลาซิวค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ ที่แวะมาชมคลิปให้ยายค่ะ อาหารบ้านๆค่ะมื้อนี้ หมกปลาซิวค่ะ แค่นี้ละเนาะค่ะ ค่ะขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะอาหารบ้านๆอีสานเนาะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ